ออกกำลังกายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้พี่และก็เจ้าหน้าที่ในสำนักงานทุกๆท่านนะครับก็มีความสุขคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
ขอบคุณมากครับ อ่า
แล้วก็สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับครับ
ของคุณหมอมีฮอนด้าด้วยนะ
ครับครับครับ
ของผมไม่ใช่ฮอนด้า ซี อาร์ วี
อ๋อ
ผมไม่ขนาด
ครับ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 
ยินดีบริการค่ะ
ครับ
ครับครับ
ชมได้เลยนะคะ
ครับ
มาเป็นขบวนเลยค่ะ
ครับ ไปแล้วก็ประทับใจเวลาเข้าไปใช้บริการ
ครับครับครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้โชคดีตลอดปีใหม่และตลอดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่งานอะไรเนี่ย
เอ่ออ๋อพอดีมาเอ่ออวยพรปีใหม่ให้กับท่านเอ่อท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดหน่อย
เออ แล้วมาจากไหนเนี่ย
อ๋อทีมฮอนด้าครับทีมฮอนด้า
โอ้ โห
ครับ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 นี่ก็ลูกค้าฮอนด้า
แหม อ่าครับทุกท่านครับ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 
ขอบคุณมากครับครับครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณครับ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 